สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5IT ครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เราสองคนจะมีอะไรมาโชว์มาแกะกล่องกัน
ไม่เจอว่าแกะกล่องหรอกมันแกะมาใช้แล้ว
<laughs> มันมีอะไรครับวันนี้จะมีอะไรมาแนะนำ
จริงๆมันคือในส่วนครั้งที่แล้วอ่ะเราได้รีวิวไฟอันหนึ่งไปใช่ไหมที่590 บาท
ใช่เป็นไฟ
เออ
RGB
ใช่
หัวกล้องตัวนี้นี่
อ่า แต่อันเนี้ยเรามีไฟเหมือนกัน
ทำไมครับ
ราคา1,000 กว่าบาท
โอ้โหมันต้อง work กว่าแน่นอนเลย
เออเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
อันนี้นี่กระเป๋าอะไรฮะ
นี่ มันเป็นกระเป๋ามาเลยกล่องหาย
กล่องหาย เป็นไฟที่ขนาดพอๆกันเลยใช่ไหมไฟเป็นไฟติดหัวกล้องใช่ไหมครับ
ใช่ไฟติดหัวกล้องยี่ห้อ Aputure
ไหนขอดูนี้
นะครับยี่ห้อ Aputure
โอ้โห
อืม กลัวไม่เห็นยี่ห้ออืม อ่ะ
กระเป๋าดูดีเนี่ย
เออชอบอ่ะชอบอันนี้กระเป๋ามาในกล่องเลย
แถมมาเลยอ่ะ
อ่า
ขนาดเล็กนะนึกว่าโทรศัพท์ปะเนี่ย
ใช่แต่แบบนี่นะรุ่นเนี้ยมีแบตเตอรี่ในตัว แล้วพอร์ตที่ชาร์จเป็นพอร์ตไมโคร USB
มีบวกลบ on off
เออมีแค่นี้เอง
ปุ่ม
ง่ายๆแล้วดูขนาด
ง่ายๆ แล้วข้าง ขนาดเท่าฝ่ามือ
เออ
โอ้
เล็กไหม
ไฟนี่มันสว่างไหมแรงไหม
ไม่เท่าไหร่หรอกแต่นี่ชอบด้วยนี่ฟิว
เฮ้ยมีฟิลเตอร์ด้วยเหรอ
เออ
เป็นแม่เหล็ก
ใช่
กับด้านต่างกันไหม
<laughs> ไม่ตัดอันเนี้ย Aputure ไอตัวรุ่น AL M9 อืมอ่ะเดี๋ยวดูของในนี้มีอะไรบ้าง อ๋ออันนี้ผ้าเช็ดไฟอ๋อตะกี้เลอะมือเช็ดเลยต้องเช็ด
เช็ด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 
อ่า หมดละ
ไม่มีอะไรละ
<laughs> อันนี้คืออะไร เอาไม่หมด โอ้ โอเคหมด เออกระเป๋าก็ดูดีอ่ะ อ๋อ
ร้องเสียงดังเลย
ตัวนี้เสียบหัวกล้องเลยไงเออตัวเสียบหัวกล้องเลย
กำลังมองว่ามันจะต่อหัวกล้องไงอ๋อมันมีแท่น
เออ แล้วก็อันนี้สายชาร์จไฟสายชาร์จไฟ
ซึ่งพี่เอกไม่เคยใช้ครับเพราะแกมีสายเยอะแล้ว
สายเสมอ <laughs> อ่า แล้วก็ เราอันนี้ออกก่อน
นะเขาเรียกปลดในส่วนของ ล็อกนิดนึงเพราะมันเป็นหนีบรุ่นแบบหนีบใช่ไหม
น็อต ใช่คือจริงๆมันหนีบแค่ตรงนี้เองนะเนี่ย
ใส่ลงไป แล้วก็หมุน
แล้วก็หมุน
ก็ให้พอดีนะอย่าหมุนจนแรงจนเกินไปนะ
เดี๋ยวขาด
เดี๋ยวแตกกัน <laughs>
<laughs> เออโอ้ จำนะ
ไหนขอมาดูภาพใหญ่ๆหน่อย นี่ นี่ นี่
แค่นี้อ่ะ
นี่ ขนาด
ด้านหนึ่งเออ ด้านข้างหน่อย
อุตส่าห์ซื้อกล้องมาทั้งทีให้มันชัดๆหน่อยเด็กใช่ไหม
<laughs>
มีประโยชน์บ้าง ICV1 เนี่ย
Product Showcase Product Showcase
นี่ อ่ะมันขนาดนี้ขนาดเท่าฝ่ามือพี่เอกแล้วต่อ
อ่ะ เดี๋ยวลองแสงก่อน
อ่ะ เอา พอตอนนี้สว่างอ่ะเดี๋ยวเราดูแสงเนี่ยมันปรับได้ไหมไหนมันความเดี๋ยวลอง
เอากล้องนี้ดีกว่า ปรับได้
ไป กล้องนี้เลยดีกว่าแล้วก็เอากล่องตัวนี้เป็นตัวอย่าง อันนี้แสงเวอร์ชันไหนครับพี่
อันนี้ระดับแรกเลย
ระดับแรกครับระดับหนึ่งเลย
ให้เห็นอย่างนี้นะดูเงานะ2 3 4 5 6 7 8สุดละ
อ๋อนี่คือสุดแล้ว
นะสุดละ
ก็สว่างขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่
แต่ว่ามันจะเห็นว่า พอยิ่งสว่างมากมันจะยิ่งโฟกัสนะ เพราะว่าตอนที่เราแสงระดับหนึ่งเนี่ยมันจะกระจายกระจาย พอระดับขึ้นเรื่อยๆมันจะโฟกัสไปตรงกลาง ลอง
แล้วคราวนี้ เราอยากจะรู้ว่าเวลาที่เสียบกับหัวกล้องแล้วเป็นไง วันนี้ก็เลยต้องเอามาเป็น GoPro
เหมาะเพราะขนาดเล็ก เวลาไปถ่ายงานไง
ใช่
ไปงานแถลงข่าวอย่างเงี้ย พกตัวเดียวเลยแล้วก็เปิดไฟสัมภาษณ์ผู้บริหาร
โอ้ ปรากฏว่าเนี่ยพูดมา
โอ้ยตาหยีเลย
เอ้ยได้อยู่นะ
โอ้โหเรียกว่าสว่างสว่างวาบอ่ะ
สว่างมาก
เดี๋ยวดูกล้องสองเนี่ยอันนี้ดูหน้าพี่เอกนะครับ
ปุ๊บ
ดูหน้าพี่เอกโอ้โห
ใครนะ เฮ้ยมันสว่างสว่าง เนี่ยมีอยู่แค่เนี้ย
อืม
ผมว่ามันเหมาะมากน้ำหนักก็ ไม่หนักมากแล้วก็ในส่วนของ
อืม มีแบตเตอรี่ในตัวด้วย
ใช่มีแบตเตอรี่ในตัว แต่ราคาเนี่ย1,000 กว่าบาท 1,790 มั้งถ้าเกิดเราผมซื้อมาตอนนั้นนะครับ
ก็เหมาะกับการทำในส่วนของ YouTube แหละนะครับถ้าใครที่เป็น YouTube แล้วก็จริงๆสามารถใช้ร่วมกับตัวที่เป็นในส่วนของกล้องอย่างเงี้ย Action Camera
เนี่ยขอลองหน่อยนะ
อ่า อ่า
เขาบอกว่าถ้าเกิดติดไฟสองตัวจะเป็นยังไง ไหนๆก็ไหนๆแล้วมีฮอตชูสองอัน
อ๋อ
เล่นหน่อยเถอะ
อันนี้เสริมใช่ไหม
เสริมเสริมเสริม อยากรู้เหมือนกันติดไฟสองดวงเป็นไง
กดเปิด
อันนึงสีฟ้าอันนึงแล้วดูหน้าเราที่ออกมา
อันนี้มีการย้อมสีนะฮะ
<laughs> เออเออได้อยู่อะ
ย้อมสีย้อมสี
เออ
คือจริงๆมันก็ถ่ายในส่วนของ อาจจะเป็นยูทูบเบอร์หรือการถ่ายสินค้าก็ได้นะภาพนิ่งก็ได้นะ
ใช่ ใช่ใช่
เพราะว่าพวกนี้มันจริงๆแล้วการใช้ไฟเนี่ยมันช่วยเพิ่มเขาเรียกคุณสมบัติของแสงที่จะถ่ายกับวัตถุต่างๆ
คือเอาเป็นว่า กับในส่วนของ Product กับในส่วนของ คุณภาพที่ออกมา ในงานที่ใช้ผมว่าไอ้ตัวนี้ก็ดี
อืม
และอย่างหนึ่งถ้าเกิดสมมติว่าคุณซื้อขออนุญาตปิดอันนี้ก่อน
อืม
คุณซื้อฟอยล์ที่ มันเป็น เขาเรียกว่าฟอยล์ที่ห่อมะขามสมัยก่อน
<laughs>
กระดาษสีไอ้แผ่นสีสีใสๆอ่ะ
อ่า
คุณซื้อมานะแล้วคุณก็เอามาเนี่ยติดตรงนี้ ติดตรงนี้
จริงๆก็เป็นอุปกรณ์อย่างนึงที่เขาบอกว่าเวลาย้อมสี
ใช่ก็คือต้องการสีอะไรเนี่ยคุณเอามาติดตรงเนี้ย
อ่า ก็ได้
ได้เลยแต่ผม
เพราะว่าตัวนี้เป็นแม่เหล็ก
ใช่ตรงนี้เป็นแม่เหล็กแต่พอดีติดอยู่ข้างล่างตรงนี้อยู่
อ๋อ
เลยเอาไม่ออก
ดึงให้มันหักเลย
1,700แล้วนะ
เอาละก็ถ้าถามว่าคุ้มค่าไหมกับราคาใน1,700เนี่ยว่าไง
คือถามว่าคุ้มค่าไหมมันก็แอบแพงอยู่แต่ถามว่าในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์เรื่องของอะไรเงี้ยผมว่าแสงที่ได้ก็โอเคครับนะฮะไม่ต้องชาร์จอะไรมากมายแต่ไม่ชอบอย่างเดียวคือพอร์ตที่ใช้ชาร์จเนี่ย
อืม
ไม่เป็นพอร์ต Type C
อืมเป็นไมโครทำให้อาจจะช้าๆหน่อยแค่นั้นเอง
ใช่ เวลาที่ ในเรื่องของไฟเข้ามันช้าไปหน่อย
อืมโดยรวมถ้าถามว่าตรงนี้ก็คือราคาอาจจะสูงนิดนึง
ใช่
ถ้าเกิดมีงบประมาณ
อืม
ไหวก็ซื้อได้
จัดไป
แต่ว่าถ้าเกิดงบประมาณไม่สูงนั้นราคาพันต้นๆจะดีกว่านี้
ใช่
นี่เผอิญมันเป็นพันกลางๆแล้วฮะถ้าชื่นชอบคลิปนี้แล้วหาเจ้าตัวไฟแบบนี้มาใช้งานนะครับ ก็คือชื่อรุ่นอะไรนะ
ALM9
อืม
อ่าฮะอมราน
อะไรนะขออีกที
อมราน
เอามาละ แบรนด์ชื่ออะไรนะ
แบรนด์ Aputure
Aputure นะครับก็คือตรงเนี้ยสามารถหาซื้อได้นะครับแล้วก็ลองดูว่าถ้าลองชื่นชอบแบบว่าอยากจะไปลองจริงๆก็หาตามตัวแทนจำหน่ายแล้ว
ครับ ใช่
นะครับเอาละคลิปนี้เชื่อว่าจะมีประโยชน์กับคนที่กำลังมองหาไฟ
ใช่
เอาไว้ช่วยกันถ่ายในการถ่ายทำต่างๆนะครับคลิปวิดีโอต่างๆภาพนิ่งนะถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วด้วยนะครับแล้วต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามนะครับอยากเพิ่มกำลังใจเราทำไงครับเฮีย
ครับ ครับผม กดติดตามให้เราเยอะๆครับกดกระดิ่งให้เราด้วยนะได้ไม่พลาดคลิปของเรา
นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5IT ครับ
น่าจะมืดไหมเนี่ย
ไม่มืดหรอกตอนจ่ายตังค์อะ
หน้ามืด
<laughs> เกือบ 2,000 เนี่ยเฮ้ยแต่ของมันต้องมีนะ ของมันต้องมี
เออ บอกเมียเท่าไหร่ดี
990